สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานพัฒนาระบบบัญชีอัตโนมัติ กรณีศึกษายอดยกมาของรายการทางบัญชี ในส่วนแรกนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับบทนำ ในยุคดิจิตอลที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อาร์ พี เอ หรือว่า Robotic Process Automation เนี่ยกลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้องค์กรเนี่ยทำงานซ้ำๆได้เองอัตโนมัติ และลดข้อผิดพลาด เพิ่มประสิทธิภาพ และเพิ่มประสิทธิภาพครับ โดย Uipath เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มยอดนิยมที่ใช้งานง่าย สามารถออกแบบ Workflow ด้วยการลากและวาง ทำให้สร้างหุ่นยนต์ซอฟต์แวร์เพื่อทำงานต่างๆ เช่น การกรอกข้อมูล การประมวลผลเอกสาร การส่งอีเมล และเชื่อมต่อระบบอื่นๆ ได้อย่างรวดเร็วครับ ปัจจุบัน อาร์ พี เอ เนี่ยยังสามารถทำงานร่วมกับระบบเว็บผ่าน Express ทำให้สามารถสั่งงาน Uipath Robot ผ่านเว็บหรือแอปพลิเคชันอื่นๆ แบบเรียลไทม์ได้ ส่งผลให้องค์กรเนี่ยลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพ และก้าวสู่ Digital Transformation ได้อย่างเต็มรูปแบบครับ ถัดมาจะเป็นวัตถุประสงค์ข้อหนึ่งคือเพื่อพัฒนา Workflow ของ อาร์ พี เอ ด้วย Uipath เนี่ยให้สามารถทำงานอัตโนมัติแทนมนุษย์ในงานซ้ำๆได้ครับ สอง จะเป็นเพื่อเชื่อมต่อ Uipath กับระบบเว็บหรือ เอ พี ไอ ผ่าน Express ทำให้สามารถสั่งงาน อาร์ พี เอ ได้แบบเรียลไทม์ สาม เพื่อลดเวลาและข้อผิดพลาดในการทำงานเพิ่มประสิทธิภาพขององค์กร สี่ เพื่อศึกษาแนวทางการประยุกต์ใช้งานเทคโนโลยี อาร์ พี เอ ร่วมกับระบบเว็บเพื่อขยายการใช้งานในถัดมาจะเป็นขอบเขตการดำเนินงานขอบเขตของระบบงาน อาร์ พี เอ หรือ Uipath เนี่ยจะพัฒนางานซ้ำๆที่ทำบนคอมพิวเตอร์ เช่นการกรอกข้อมูล การดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ การส่งอีเมลอัตโนมัติ และจำกัดเฉพาะงานที่สามารถทำเป็น Workflow แบบอัตโนมัติได้โดยที่ไม่ซ้ำซ้อนเกินไปครับ สองจะเป็นขอบเขตการเชื่อมต่อกับ Express ใช้ Express เนี่ยเป็นตัวกลางสำหรับรับคำสั่งจากผู้ใช้งานหรือระบบอื่นๆ แล้วก็ส่งข้อมูลไปยัง Uipath Orchestrator เพื่อให้ robot ทำงานตามคำสั่ง จากนั้นยังรองรับการทำงานแบบ Real Time และมีการตรวจสอบผลลัพธ์ด้วยครับ สาม จะเป็นขอบเขตการทดสอบและประเมินผลทดสอบ Workflow ที่สร้างขึ้นว่าทำงานได้ถูกต้องและเสถียร และประเมินประสิทธิภาพ เช่น ลดเวลาในการทำงานและลดข้อผิดพลาดได้ครับ สี่ จะเป็นข้อจำกัด จะมีข้อจำกัดของระบบที่จะเน้นงานที่สามารถทำได้อัตโนมัติเท่านั้น งานที่ต้องใช้การตัดสินใจซับซ้อนสูงเนี่ยอาจจะต้องทำโดยมนุษย์ และการเชื่อมต่อกับ Express เนี่ยจำกัดอยู่ที่ เอ พี ไอ หรือ Web Service ที่สร้างขึ้นภายในโปรเจกต์เท่านั้นครับ
ค่ะ ต่อมาจะเป็นทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง. ทฤษฎี Robotic Process Automation หรือ อาร์ พี เอ อาร์ พี เอ คือแนวคิดการใช้ซอฟต์แวร์หุ่นยนต์ หรือหุ่นยนต์ซอฟต์แวร์ มาทำงานซ้ำๆแทนมนุษย์ เช่น การกรอกข้อมูล การประมวลผลเอกสาร หรือการดึงข้อมูลจากระบบต่างๆ หลักการสำคัญของ อาร์ พี เอ คือ การทำงานอัตโนมัติ Automation การลดข้อผิดพลาด Accuracy และการเพิ่มประสิทธิภาพ Efficiency การประยุกต์ใช้ อาร์ พี เอ ทำให้องค์กรสามารถลดเวลาในการทำงาน ลดความผิดพลาดจากมนุษย์ และบริหารทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่าค่ะ สอง. ทฤษฎีการจัดการกระบวนการธุรกิจ Business Process Management หรือ บี พี เอ็ม การพัฒนา อาร์ พี เอ ไม่สามารถทำได้โดยไม่เข้าใจกระบวนการธุรกิจที่ต้องการอัตโนมัติ ทฤษฎี บี พี เอ็ม เน้นการวิเคราะห์และปรับปรุงกระบวนการทำงานเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ การสร้าง Workflow ที่ชัดเจนสำหรับ Uipath ต้องเริ่มการต้องเริ่มจากการวิเคราะห์กิจกรรมที่ซ้ำซ้อนหรือใช้เวลามาก แล้วออกแบบขั้นตอนการทำงานให้เหมาะสมกับการทำงานอัตโนมัติค่ะ สาม. ทฤษฎี Human Computer Interaction หรือ เอช ซี ไอ Uipath ถูกออกแบบโดยคำนึงถึงหลัก เอช ซี ไอ เพื่อให้ผู้ใช้สามารถสร้างหุ่นยนต์ซอฟต์แวร์ได้ง่ายผ่านอินเทอร์เฟซแบบลากและวาง Drag and Drop ทฤษฎี เอช ซี ไอ ช่วยให้การโต้ตอบระหว่างผู้ใช้กับซอฟต์แวร์เป็นไปอย่างสะดวก เข้าใจง่าย และลดความซับซ้อนในการพัฒนา ทำให้แม้ผู้ที่ไม่เชี่ยวชาญด้านโปรแกรมก็สามารถพัฒนา อาร์ พี เอ ได้ค่ะ สี่. ทฤษฎีระบบกระจายและเว็บเซอร์วิส Distributed System and Web Service การเชื่อมต่อ Uipath กับ Express ต้องเข้าใจหลักการทำงานของระบบการกระจายและเว็บเซอร์วิส โดย Express ทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการรับคำสั่งจากผู้ใช้หรือระบบอื่น จากนั้นจะส่งคำสั่งไปยัง Uipath Orchestrator เพื่อให้ robot ทำงานอัตโนมัติ ทฤษฎีนี้ช่วยให้การสื่อสารระหว่างเว็บเซอร์วิสและ อาร์ พี เอ มีประสิทธิภาพ รองรับการทำงานแบบเรียลไทม์ และสามารถขยายระบบได้ตามความต้องการขององค์กรค่ะ ห้า. ทฤษฎี Digital Transformation การนำ อาร์ พี เอ และระบบเว็บมาประยุกต์ใช้เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงองค์กรสู่ยุคดิจิทัล Digital Transformation ทฤษฎีนี้จะเน้นการปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงาน ลดต้นทุน การเพิ่มความเร็วในการประมวลผล และช่วยให้องค์กรมีความสามารถในการแข่งขันสูงขึ้น โดยการพัฒนา อาร์ พี เอ ด้วย Uipath และ Express เป็นตัวอย่างของการประยุกต์เทคโนโลยีเพื่อสร้างคุณค่าให้กับองค์กรอย่างแท้จริงค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะเป็นวิธีการดำเนินงานค่ะ เราจะนำเสนอระบบสารสนเทศทางบัญชีสำหรับงานวิจัยนี้ โดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูป Express และโปรแกรมกระบวนการทำงานอัตโนมัติ โดยใช้โปรแกรม Uipath กระบวนการที่สำคัญในระบบบัญชีมีดังนี้ หนึ่ง กระบวนการเปิดโปรแกรม สอง กระบวนการบันทึกยอดยกมา สาม กระบวนการออกรายงานงบทดลองค่ะ ซึ่งกระบวนการที่หนึ่งนะคะ เป็นกระบวนการเปิดโปรแกรม ออกแบบกระบวนการทำงานโดยจุดเริ่มต้นนะคะ เราจะเข้าสู่ระบบบัญชี และ Flow Uipath นะคะ จะมีการทำงานดังนี้ค่ะ เริ่มต้นโดย Uipath Robot เปิดโปรแกรมบัญชีหรือระบบที่ต้องการทำงานอัตโนมัติผ่าน Express โดย Express ทำหน้าที่เป็นตัวกลางรับคำสั่งและส่งไปยัง Uipath Robot เพื่อเริ่มงานค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูการทำงานของ Uipath กันนะคะ โดยจะเป็นการเข้ารหัสและ User จากนั้นจะเป็นการเลือกบริษัทที่เราจะเข้าสู่ระบบ และวันที่แล้วกดตกลงนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จะเป็นกระบวนการบันทึกยอดยกมาค่ะ โดยออกแบบกระบวนการทำงานนะคะ โดยเราเข้าสู่ระบบบัญชีแล้วนะคะ จะบันทึกยอดยกมา และทำการป้อนข้อมูลยอดยกมาทุกบัญชีค่ะ โดย Flow Uipath นะคะ จะทำดึงข้อมูลยอดยกมาจากระบบหรือไฟล์ข้อมูลที่กำหนดไว้ โดยระบบนะคะจะทำการคีย์ข้อมูลลงในโปรแกรมบัญชีอัตโนมัติ ลดความผิดพลาดจากการกรอกด้วยมือค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูการทำงานของ Uipath กันค่ะ หลังจากเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นจะเป็นการลงยอดยกมาในบัญชี โดย Uipath จะดึงข้อมูลยอดยกมาจากระบบหรือไฟล์ข้อมูลที่กำหนดไว้ และลงข้อมูลในโปรแกรมบัญชีให้โดยอัตโนมัติค่ะ ค่ะ โดยจะบันทึกยอดยกมาด้านเดบิตนะคะ โดยจะบันทึกเป็นยอดบวก โดยรายการบัญชีมีดังนี้ เงินสด เงินฝากออมทรัพย์ สินค้าสำเร็จรูป คงเหลือ ภาษีซื้อยังไม่ถึงกำหนด ลูกหนี้กรมสรรพากร ที่ดิน อาคาร อุปกรณ์สำนักงาน ยานพาหนะ ค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นบันทึกยอดด้านเครดิตค่ะ ซึ่งจะบันทึกเป็นยอดติดลบ มีรายการบัญชีดังนี้ ค่าสอบบัญชีค้างจ่าย ค่าทำบัญชีค้างจ่าย เงินกู้ยืมกรรมการ ภาษีหักณที่จ่ายค้างจ่ายภงดหนึ่ง ภาษีหักณที่จ่ายค้างจ่ายภงดสาม ภาษีหักณที่จ่ายค้างจ่ายภงดห้าสาม ประกันสังคมค้างจ่าย ภาษีเงินได้นิติบุคคลค้างจ่าย เจ้าหนี้เช่าซื้อ ดอกเบี้ยเช่าซื้อรอตัดบัญชี ทุน กำไรสะสมค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นกระบวนการที่สามค่ะ เป็นกระบวนการออกรายงานงบทดลองค่ะ ออกแบบกระบวนการทำงานนะคะ โดยจะทำการแสดงผลค่ะ ต่อมาเราจะมาดู flowchart ของ Uipath กันนะคะ โดยหลังจากที่คีย์ข้อมูลเสร็จ Uipath จะสั่งแกรมบัญชีสร้างรายงานนะคะ โดยรายงานที่เราเลือกคืองบทดลองฉบับเต็มค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูการทำงานของ Uipath กันนะคะ หลังจากที่ระบบบันทึกยอดยกมาเสร็จสิ้นนะคะ Uipath จะทำการออกรายงานงบทดลองให้โดยเลือกวันที่ที่เรากำหนดไว้ จากนั้นจะออกหน้ารายงานให้อัตโนมัติค่ะ โดยงบทดลองฉบับเต็มนะคะ จะแสดงยอดด้านเดบิตและเครดิต เป็นยอดที่ดุลกันค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการสรุปผลนะคะ ของโครงงานนี้เป็นการพัฒนาระบบอัตโนมัติทางบัญชีด้วย Uipath และ Express เพื่อยกระดับประสิทธิภาพการทำงานในองค์กร โดยนำเทคโนโลยี อาร์ พี เอ มามาประยุกต์ใช้ให้หุ่นยนต์ซอฟต์แวร์สามารถทำงานซ้ำๆแทนมนุษย์ เช่น การเปิดโปรแกรมบัญชี การคีย์ยอดยกมา และการออกรายงานงบทดลองแบบอัตโนมัติ พร้อมเชื่อมต่อกับระบบ Express เพื่อสั่งงานและรับข้อมูลแบบเรียลไทม์ ผลลัพธ์ที่ได้ช่วยลดข้อผิดพลาดจากการทำงาน เพิ่มความรวดเร็วในการประมวลผล และสนับสนุนการดำเนินงานขององค์กรให้มีความทันสมัยค่ะ